มาดูที่ประชุมวุฒิสภากันบ้างค่ะ ที่ก็เตรียมพิจารณาความคืบหน้าแผนการปฏิรูปประเทศ แล้วก็แผนยุทธศาสตร์ชาตินะคะประจำเดือนตุลาคมถึงธันวาคมในระหว่างวันที่ 15-16 มิถุนายนนี้ค่ะ เพื่อจะติดตามความคืบหน้าของฝ่ายบริหารในการดำเนินงานตามแผนงานดังกล่าวนี้นะคะ โดยทางพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรประธานคณะกรรมาธิการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศและการจัดทำการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติได้แถลงข่าวถึงความคืบหน้าในการพิจารณาผลการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการค่ะว่าขณะนี้ทางคณะรัฐมนตรีและสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้ส่งรายงานสรุปผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติและแผนการปฏิรูปประเทศประจำเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2562 มายังวุฒิสภาแล้วและขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการติดตามแผนการปฏิรูปประเทศและชั้นกรรมาธิการสามัญประจำวุฒิสภาทั้ง 26 คณะเพื่อพิจารณาความคืบหน้าและรายละเอียดของฝ่ายบริหารนะคะว่ามีการดำเนินงานถูกต้องตามแผนการปฏิรูปประเทศและก็แผนยุทธศาสตร์ชาติตามที่กฎหมายได้กำหนดหรือไม่ โดยพลเอกสิงห์ศึกยังกล่าวนะคะว่าหากคณะกรรมาธิการติดตามแผนการปฏิรูปประเทศและชั้นกรรมาธิการสามัญประจำวุฒิสภาทั้ง 26 คณะพิจารณาแล้วเห็นว่าฝ่ายบริหารไม่ปฏิบัติตามแผนยุทธศาสตร์และแผนปฏิรูปประเทศทางวุฒิสภาก็จะจัดทำเป็นความคิดเห็นเสนอแนะไปยังรัฐบาลเพื่อปรับปรุงแก้ไขการปฏิบัติงานให้ตรงตามแผนการปฏิรูปประเทศและแผนยุทธศาสตร์ชาติต่อไป ทั้งนี้ในการประชุมวุฒิสภาในวันที่ 15 และ 16 มิถุนายนนี้นะคะจะมีการบรรจุวาระในการพิจารณาความคืบหน้าแผนการปฏิรูปประเทศและแผนยุทธศาสตร์ชาติเพื่อให้สมาชิกวุฒิสภาพิจารณาภาพรวมร่วมกันอีกครั้งเพื่อติดตามให้แผนการดำเนินงานตามแผนปฏิรูปประเทศและยุทธศาสตร์ชาติเป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 หมวด 16 ว่าด้วยการปฏิรูปประเทศค่ะ
และขณะนี้คณะรัฐมนตรีนะครับได้ส่ง การรายงานตามวงรอบ3เดือนเนี่ยเดือนตุลาคม ตุลาพฤศจิกาธันวา62เนี่ยมาให้วุฒิสภาแล้ว เมื่อวันที่20 พฤษภาที่ผ่านมานะครับและขณะเดียวกัน เมื่อวันที่ 5 พฤษภา คณะรัฐมนตรีนะครับโดยสภาพัฒน์เนี่ยก็ได้ส่ง รายงานสรุป ปฏิรูปประเทศประจำปี 2562 และสรุปรายงานยุทธศาสตร์ชาติประจำปี 2562 มาให้กับสมาชิกวุฒิสภา ขณะนี้สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยนะครับในกรรมาธิการสามัญ 26 คณะ และกรรมาธิการติดตามเสนอแนะเร่งรัดปฏิรูปประเทศเนี่ย มีรายงานนั้นอยู่ในมือและกำลังรวบรวม ประมวลวิเคราะห์เพื่อติดตามงานว่าฝ่ายบริหารนั้นดำเนินงานเนี่ยได้ไปถึงไหนอย่างไรมีอุปสรรคอะไรอย่างไร เราจะให้ข้อเสนอแนะหรือข้อคิดเห็นอย่างไร